เอาละครับผมในคลิปนี้นะฮะจะเป็นอีกหนึ่ง mod นะครับที่หลายๆคนขอกันมาเยอะมากๆนะฮะก็คือแฟนคลับของเหล่า Sonic EE ทั้งหลายนะฮะซึ่งในเวอร์ชันนี้จะมาในเวอร์ชัน .ERR แทนนะครับผมในคราวนี้เราจะได้พบกับเจ้า Tails นะที่โดนเจ้า Sonic ฆ่านะครับโอ้โหสยองมากเลยนะแล้วก็นอกนั้นยังไม่พอนะครับใน mod นี้เดี๋ยวผมจะแถมข้อมูลหลุดจากทางผู้จัดทำมาให้นะฮะมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับ Friday Night Funkin' ในวันนี้เราจะมาพบ vs กับ Sonic.ERR Remaster เป็นตัว demo เท่านั้นนะครับใน mod นี้เราจะพบกับ Tails จาก Sonic.ERR นะฮะซึ่งเจ้าตัวเกมนี้มันได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Sonic.exe PC Port นะครับแล้วก็ Sonic.exe One More Round นะครับผมเอาละครับถ้าเกิดเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับอันนี้คือสายตาใครที่อยู่ใน Sonic เหรอ Sonic มาทำการฆ่า Tails อีกแล้วใช่ไหมดูดิเอ้ยทำหน้าเมนูได้เจ๋งดีนะฮะไปที่หน้า option กันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ gameplay โอเค down scroll เรียบร้อยนะฮะทำสะอาดตาดีนะหน้า option เอาละฮะเดี๋ยวเราไปที่ Story Mode กันเลยครับผม เล็บเป็นพลิกเลยเมื่อกี้เฮ้ย ทำไม Boyfriend มี2เวอร์ชันนะดูดิ มีเวอร์ชันด้านบนนะฮะดูเหมือน Boyfriend เป็นแบบ corruption เลยเนาะแล้วก็ด้านล่าง Boyfriend แบบปกตินะฮะ ชื่อด่านมีชื่อว่า Help Me ช่วยฉันด้วย ไปดูกัน <laughs> มาแล้ว เอ้ยฉากก็ทำโอเคนะฮะ Boyfriend Girlfriend เป็นเวอร์ชันใหม่ของเขาด้วยนะ แล้วก็ดูเจ้าเทลสิฮะเหมือนบาดเจ็บอยู่นะใช่ไหม มาเจ้าเทล สู้ๆไป ถ้าตัวละครทำโอเคนะฮะแต่ว่าตอนกดลูกศรขึ้นของเทลน่ากลัวมากเลย ตาขาวโพลน มา เอ้ยเพลงเพราะดีนะครับ เอ้ยจังหวะดีมา โยกหัวเพลินๆไป เอ้ยอยู่ดีๆมีเร่งลูกศรให้เร็วขึ้นด้วยนะ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ มา เอ้าทุกคนลุย โซโล่มาเจ้าเทล เอ้ยใช้ได้นะใช้ได้ ตาเราแล้ว เออ เอ้ยทำเพลงดีครับใช้ได้ Girlfriend ที่แก้มเหมือนบาดเจ็บด้วยนะทำไมแก้ม girlfriend มันแหลมเลยเบอร์นั้น boyfriend ด้วย <laughs> เออ ใช้ได้ใช้ได้มันดีนะตัวเพลง อย่างที่บอกนะฮะอันนี้เป็นแค่ตัว demo เท่านั้นนะครับ ดูรอยบาดแผลที่หน้าอกเขาสิฮะแอบหลอนนะ นึกถึงพวกหลอด X อะไรพวกนี้เลย โอเค นั้นคือโดนโซนิกโจมตีมาใช่ไหมแล้วก็มาแรปกับ boyfriend เฮ้ย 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 โอ้ my god ขนลุกโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไมมันกลายเป็นอย่างเงี้ย โดนโซนิกฆ่าเหรอใช่ไหม ตามเนื้อเรื่องนะฮะน่าจะโดน Sonic.ERR ฆ่านะครับ โอ้โหหัวเขาแบบมีช็อตด้วยนะดูดิ <laughs> นึกถึงแบบผสมผสานพวก EXE พิบบี้อะไรพวกนี้นะดูเอ้ยมีลูกศรสีดำด้วยนะฮะระวังไปโดนนะ เฮ้สมาธิดีๆ ลูกศรเร็วใช้ได้ไหมโอ้โหเมื่อกี้กดยากนะ ยอมพลาดไปเลย จัดไป เฮ้ยดูหัวเขาดิ กลายเป็น Tails.exe นะฮะ Tails หลอกวิญญาณหลอนมาลุย โอ้โหดูตอนที่เขากดลูกศรลง หลอนดีหลอนดี ลูกศรโหดใช้ได้ ลูกศรมันเร็วมากเลยนะฮะกดไม่ทันนะนิ้วไปไม่ทันจริงๆ บางช่วงนะครับมา เฮ้ยมันใช้ได้นะเจ้า Tails.EXE เฮ้ยไอคอนสวยดีนะอันนี้ แกเจ้า boyfriend ในเมื่อฉันโดนโซนิกฆ่าแล้ว แกจะต้องเป็นลายต่อไป ไงสวยงามนะฮะถือว่าทำใช้ได้เลยนะครับ อยากเห็น boyfriend ในเวอร์ชันแบบตัวข้างบนจังเลยมันมีให้เราเล่นไหม <laughs> อยากเล่นแบบตัวข้างบนเห็นไหมเอาละครับ ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมจะแถมข้อมูล Friday Night Funkin' vs กับ Sonic.ERR Mod Leak นะครับ เรามาดูกันว่าสำหรับข้อมูลที่เขาปล่อยหลุดออกมาเป็นยังไงนะครับไปดูกัน นี่นะครับ เห็นไหมมันคล้ายๆกับเจ้า Tails.ERR เมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าคราวนี้เป็น Sonic นะฮะ แล้วดูแขน Sonic ดิ มันเหมือนโดนทำไมอะยืดออกเหรอ หรือเนื้อมันหายไป น่ากลัวมากเลยนะ แล้วก็เพลงนี่มันมากๆเลยนะครับ แหมอยากเล่นเลย ดูที่หน้าอกเจ้าโซนิกสิฮะ แล้วก็สังเกตป่ะฮะ ตาโซนิกมันจะไม่มีนะ ก็คือคงคอนเซปต์ของเวอร์ชัน ERR นี้นะครับ อันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ โอ้ สวยงาม ขอบคุณคลิปจากช่อง Dark the Player 011 นะฮะลองไปติดตามเขากันดูนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูโหลดเกมกันฮะ มันคืออะไรไม่รู้ว่าอยากรู้ อ๋อ มันก็คือ free play นะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูฉากพลาดฉากตายของตัวละครตัวนี้กันครับ พลาดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย <laughs> ตกใจหมดเลยไอ้บ้าเอ้ย มีอะไรแบบนี้ด้วยหัวใจจะวายตาย โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กด enter ดูนะ เอ้ยเสียงสยองมาก เอาละครับสำหรับ mod นี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เป็นตัวสั้นๆของ VS กับ Sonic.ERR Remaster ที่เขาปล่อยตัว demo ออกมานะครับ ก็เหมือนปล่อยตัวละคร Tails มาให้เราชมกันนะฮะว่ามีประมาณยังไงนะฮะ แต่เชื่อว่าตัวเต็มออกมาน่าจะอลังการกว่านี้เยอะเลยล่ะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ชอบ mod นี้นะฮะ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON ครับสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนครับ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ